สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับหลังจากภารกิจเครื่องเสียงก็ มาร่วมบุญนะครับกับพี่น้องสายรถสิบล้อหกล้อบรรทุกสายบุญนะครับ วันนี้น่าจะอยู่วัดราช วัดอะไรเนาะเนี่ยวัดน่าจะวัดราชราชรังสรรค์หรือราชบำรุงนะครับ อยู่ห้วยราชนะครับก็ โอ้สุดยอดมากนะครับยกมือให้เลยนะครับ สามัคคีกันดีมากนะครับทีมงานสิบล้อ แล้วก็หกล้อดำนะครับสิบล้อดำนะครับ ขนอิฐหินปูนทรายนะครับมาช่วยทางวัดนะครับ นำทีมโดยนะครับผู้ใหญ่ปาล์ม บาสง่างามนะครับ ยังเทไม่หมดนะครับอยู่ข้างนอกอีกนะครับมาไม่หมด พื้นที่เต็มนะครับโอ้ หอยเทแล้ว บารมีพ่อแม่นะครับ โอ้นะครับเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับที่ เราได้มาร่วมบุญในกิจกรรมแบบนี้นะครับ ก็ภูมิใจนะครับที่เห็น ทีมงานรถดำรถสิบล้อนะครับที่เขาทำงาน มาร่วมบุญด้วยกันนะครับได้ ได้มากมายขนาดนี้สุดยอดนะยกมือให้เลยนะครับ ยกเครดิตให้ท่านที่จัดงานนะครับสุดยอดมากนะครับที่ ที่ นำบุญครั้งใหญ่มาเข้าวัดแบบนี้นะครับ ฝากติดตามทางช่อง YouTube เอกซาวด์ ออดิโอ จังหวัดบุรีรัมย์ด้วยนะครับผมนะครับ วันนี้มาเรามาร่วมบุญด้วยกันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะ มี ยังเทไม่หมดนะครับ ยังเทไม่หมดนะครับเหลือเยอะมากนะครับ เดี๋ยวมาพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ